อธิษฐานต่อพระเจ้าทุกเวลา ให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าเป็นความยินดี เมื่อนานมาแล้วโลกไม่มีหวัง ไม่มีความหวังใดๆเลย แต่พระเจ้าก็ได้ทรงประทานพระบุตรของพระองค์เพื่อเราทุกคน และเมื่อเราเชื่อวางใจพระองค์ พระองค์ก็จะประทานสิทธิ์ให้เราเป็น
เด็กน้อยคนหนึ่งเกิดมา
ลูกของพระองค์
ในวันยามแสนธรรมดา ในเวลาที่โลกไม่มีหวัง เป็นบุตรพระเจ้าที่บังเกิดมา ทรงพระนามอิมมานูเอล อยู่กับเราจากนี้ตลอดไป พระองค์ทรงไถ่เรา ทรงเป็นความหวัง ที่ปรึกษา มหาศาจารย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราชสันติภาพจะไม่มีที่สิ้นสุด เพราะพระองค์ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์
องค์สันติราชพระเจ้าของเราทรงอยู่ท่ามกลางเรา ทรงประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับเราทั้งหลาย
พระเยซูไถ่เรา ทรงเป็นความหวัง ที่ปรึกษา มหาศาจารย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราชสันติภาพจะไม่มีที่สิ้นสุด เพราะพระองค์ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์
พระเยซูทรงไถ่เรา ทรงเป็นพระผู้ช่วยของเรา ที่ปรึกษามหัศจรรย์
พระเยซูไถ่เรา ทรงเป็นความหวัง ที่ปรึกษามหัศจรรย์พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระบิดานิรันดร์ องค์สันติรักสันติภาพจะไม่มีที่สิ้นสุด เพราะพระองค์ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์ พระองค์ทรงยุติธรรม พระองค์ทรงพระเมตตา ไม่เปลี่ยนแปลงไป ที่ปรึกษา มหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระบิดานิรันดร์ องค์สันติรักสันติภาพจะไม่มีที่สิ้นสุด เพราะพระองค์ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์ ที่ปรึกษา มหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ องค์สันติรักสันติภาพจะไม่มีที่สิ้นสุด เพราะพระองค์ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์ ความรักมั่นคงพระองค์ดำรงนิรันดร์
ใช่แล้วพระเจ้าพระบิดาความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่นิจนิรันดร์อยู่กับเรา พระองค์ทรงเฝ้าคอยให้เรากลับมาหาพระองค์ ให้เราเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดบาปของเรา ให้เราที่จะ ได้มีชีวิตนิรันดร์ในแผ่นดินของพระองค์ในอาณาจักรของพระองค์ และก็เป็นเวลาที่ดีที่เราจะได้ฟังเรื่องราวและพระวจนะของพระองค์ที่มาถึงผู้รับใช้ของพระองค์ อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอเชิญที่ประชุมนั่งลงนะครับ เราจะ ขอ เพลงพิเศษจากสันติสุขเอาลูกก่อน